สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนัญชัยอัสดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลบางมดครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีข่าวหนึ่งครับที่คนให้ความสนใจกันมากนะครับ แล้วก็เป็นข่าวที่อาจจะทำให้เกิดความสับสน แล้วก็มีข้อมูลที่บางอันยังไม่ได้ถูกต้องทีเดียวนะครับ วันนี้หมอก็เลยจะมาให้ความรู้ แล้วก็ให้ข้อมูลทางหลักการแพทย์อย่างถูกต้องนะครับ ข่าวที่ว่านั้นก็คือมีคนคนหนึ่งครับที่ไปทำศัลยกรรมคือสักคิ้วครับไปสักคิ้วเสร็จแล้วปรากฏว่ามันขึ้นเป็นคีลอยด์ครับขึ้นเป็นคีลอยด์ที่คิ้วสองข้างค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ดูในรูปภาพเนี่ยดูน่ากลัวมากนะครับ คนก็เลยตั้งคำถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันครับว่าคีลอยด์เกิดจากอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้คนรู้สึกหวาดกลัวนะครับ เนื่องจากว่ามันมีข่าวที่ออกไปว่าการเกิดคีลอยด์เนี่ยมันเกิดจากกรุ๊ปเลือดได้ส่วนหนึ่ง ในข่าวก็คือบอกว่ากรุ๊ปเลือด A ครับทำให้เกิดคีลอยด์ได้มากขึ้นนะครับ หมอจะพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะครับ ประเด็นนี้ก็คือว่าจากการวิจัยทางการแพทย์ครับเขามีการตั้ง hypothesis ครับคือตั้งสมมติฐานนะครับว่ากรุ๊ปเลือด A เนี่ยคือมันจะมีแอนติเจนครับที่อยู่ในเม็ดเลือดของกรุ๊ปเลือด A กับกรุ๊ปเลือด เอ บี นะครับ A กับ เอ บี เนี่ยมีแอนติเจนเหมือนกันคือแอนติเจนของตัว ตัว A ตัวกรุ๊ปเลือด A เหมือนกันนะครับเขาพบว่าตัวกรุ๊ปเลือดเนี่ยแอนติเจนเนี่ยมันจะสร้างเอนไซม์ชนิดหนึ่งครับซึ่งเอนไซม์ชนิดเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดสารที่เรียกว่า จี เอ จี หรือไกลโคอะมิโนไกลแคนนะครับ เอาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับสารไกลโคอะมิโนไกลแคนเนี่ยเขามีการวิจัยแล้วว่ามันทำให้เกิดคีลอยด์ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยตั้งสมมติฐานว่าคนที่มีกรุ๊ปเลือด A นะครับมีแอนติเจนตัว A อยู่เนี่ยมันสร้างเอนไซม์ตัวหนึ่งได้เอนไซม์นี้สามารถทำให้เกิดไกลโคอะมิโนไกลแคนได้และไกลโคอะมิโนไกลแคนเนี่ยทำให้เกิดคีลอยด์มากเขาก็เลยคิดว่ากรุ๊ปเลือด A น่าจะทำให้คนเป็นคีลอยด์ได้มากกว่านะครับปรากฏว่าก็มีการทำวิจัยอันนี้เยอะมากครับผลสรุปนะครับจริงๆแล้วเวลาเราจะดูผลสรุปของการวิจัยเนี่ยเราจะเลือกมาอันใดอันหนึ่งไม่ได้นะครับถ้าเราดูแค่อันหนึ่งครับจะมีการวิจัยอยู่อันหนึ่งครับที่เขาบอกว่า ผล significant คำว่า significant คือกรุ๊ปเลือด A เนี่ยมีโอกาสเกิดคีลอยด์มากกว่ากรุ๊ปเลือดอื่น อันนี้เป็นวิจัยแค่อันเดียวนะครับแต่ดูอีกวิจัยอีกครับอีกหลายสิบวิจัยเนี่ยเขาสรุปว่าไม่ไม่มีผลแตกต่างครับดังนั้นเวลาเราจะดูวิจัยจริงๆนะเราต้องดูที่มันเป็น meta analysis นะครับคำว่า meta analysis คือเป็นวิจัยที่ รวมวิจัยหลายๆอันนะครับแล้วมาวิเคราะห์ครับแล้วก็ดู discussion ของเขานะครับเวลาเราจะศึกษาจริงๆอ่ะเราต้องเข้าไปเจาะลึกเลยว่าแต่ละวิจัยเนี่ยเขาวิจัยยังไงบางวิจัยครับมีคนแค่สิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนเนี่ยอย่างเงี้ยเราอาจจะตัดทิ้งได้ไม่น่าเชื่อถือถูกไหมครับแต่วิจัยดีๆจริงๆนะมันต้องทำเป็นหลักพันคนนะครับแล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยเราต้องไปดูว่าเขาเก็บข้อมูลได้ถูกต้องครบถ้วนหรือไม่โดยสรุปครับหมอไปอ่านวิจัยมาหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ดู meta analysis แล้วณปัจจุบันครับผลสรุปของการวิจัยว่ากรุ๊ปเลือดมีผลต่อ การเกิดคีลอยด์หรือไม่นะครับ ณ ปัจจุบันยังสรุปว่าไม่มีผลนะครับ no significant no correlation นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจไว้นะครับ เราจะได้ไม่แตกตื่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเกิดคีลอยด์ถามว่าปัจจัยอะไรครับที่ทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่ามีผลนะครับ มีอยู่ สาม อันหลักๆครับ อันแรกครับคือเชื้อชาติครับ คนที่เป็นเชื้อชาติที่เป็นคนผิวดำนะครับ ผิวเข้มกว่านะครับ เช่นทางแอฟริกันนะครับ จะมีโอกาสเกิดคีลอยด์มากกว่าคนที่ผิวขาวนะครับ อันที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของเชื้อชาติครับ อันที่สองคือพันธุกรรมครับ สังเกตว่าถ้าพ่อแม่เราเป็นคีลอยด์ง่ายครับ เรามีโอกาสที่จะเป็นคีลอยด์ง่ายเหมือนกัน เพราะมันส่งต่อทางพันธุกรรม อันนี้คือปัจจัยที่สองที่เกี่ยวข้องนะครับ ปัจจัยที่สามครับคือบริเวณที่เกิดเกิดแผลนะครับ บริเวณนะครับที่จะเกิดคีลอยด์ง่ายครับหนึ่งคือที่บริเวณใบหูครับ อันที่สองบริเวณหน้าอกครับ อันที่สามบริเวณไหล่ครับ อันที่สี่บริเวณหลังครับ จริงๆมีอันนี้เขาจะเป็นบริเวณนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดคีลอยด์มากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกครับ ถ้าเทียบกันระหว่างแผลใต้ราวนมกับแผลรักแร้เนี่ย แผลใต้ราวนมมีโอกาสเกิดคีลอยด์มากกว่า อันนี้คือเป็นปัจจัยเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ มีโอกาสมากกว่าตามการวิจัยนะครับ จริงๆแล้วมีอีกอันหนึ่งครับ อันที่สี่ก็คือ trauma ครับ คือถ้าบริเวณไหนเนี่ยมีการ trauma เยอะหรือว่ามีการอักเสบติดเชื้อมีโอกาสเกิดคีลอยด์มากกว่าครับ ดังนั้นเนี่ยแผลผ่าตัดครับ ถ้าแผลผ่าตัดไหนที่มันเป็นบริเวณกว้างครับ มี trauma สูง มีการอักเสบ มีการติดเชื้อในระยะยาวก็มีโอกาสที่จะเกิดคีลอยด์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดคีลอยด์ครับ อย่างแรกคือไม่เกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดนะครับ อันที่สองครับเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมครับ เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อชาติ เกี่ยวกับเรื่องของสีผิวครับ และก็เกี่ยวกับเรื่องของการเกิด trauma การเกิดอักเสบติดเชื้อนะครับ และสุดท้ายเกี่ยวกับบริเวณที่เราผ่าตัดว่ามันเป็นบริเวณไหนนะครับ อันนี้ก็คือ factor ที่ที่เขามีการวิจัยแล้วว่ามันสอดคล้องกับการเกิดคีลอยด์นะครับ ดังนั้นครับถ้าเราไม่อยากจะเกิดคีลอยด์นะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูเลยครับหนึ่งคือครอบครัวเรามีประวัติไหมใช่ไหมถ้าสมมติว่าคุณแม่เรานะครับเคยไปเจาะหูแล้วเกิดคีลอยด์เรามีโอกาสครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าเราไปเจาะหูหรือบางคนแค่มีไฝนะครับมีแค่สิวครับถ้าเป็นสิวหรือว่ามีแผลเล็กๆ ก็เกิดเป็นคีลอยด์ได้ โดยเฉพาะที่หน้าอกที่ใบหูอย่างที่หมอบอกมันเป็นบริเวณที่เสี่ยงครับ อันที่สองครับถ้าเราเกิดคีลอยด์แล้วครับเราจะรักษาอย่างไรครับ การรักษาคีลอยด์นะฮะณปัจจุบันเนี่ยไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทำแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นวิธีรักษาคีลอยด์เขาเลยเรียกว่าเป็นวิธีแบบ multi modality ครับคำว่า multi modality คือต้องใช้หลาย ๆ อย่างร่วมกันในการรักษาครับ ปัจจุบันเขาจะแบ่งเป็น first line กับ second line ครับคำว่า first line คือเริ่มต้นครับพอเราเริ่มมีคีลอยด์เขาจะลองให้ใช้ first line ก่อนคือ หนึ่ง คือฉีดยาครับฉีดยาพวกสเตียรอยด์เข้าไปที่แผลนะครับเข้าไปที่บริเวณคีลอยด์อันที่ สอง คือใช้ซิลิโคนชีทครับอันที่ สาม คือใช้ยาทาครับสามอันนี้ครับเขาถือเป็น first line ครับคือเป็นอันดับแรก ๆ เลยในการรักษาคีลอยด์ดังนั้นเมื่อเราเริ่มมีคีลอยด์ครับเวลาเราไปหาหมอหมอจะให้ประมาณนี้ครับคือให้เริ่มฉีดยาก่อน แล้วก็ให้ยาทาหรือว่าแผ่นปิดนะครับเป็นซิลิโคนชีทกลับไป อันนี้คือการรักษา first line นะครับเราเราพบว่าถ้าเรารักษาอย่างถูกต้องครับการรักษาคีลอยด์โดยใช้ first line เนี่ยภายในช่วงหนึ่งปีแรกเนี่ยจะได้ผลดีมากนะครับได้ผลดีเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดังนั้นเนี่ยเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับจะหายได้โดยการรักษาแบบ first line นะครับจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่รักษาด้วย first line ไม่หายนะครับยกตัวอย่างเช่นเรามาฉีดยาคีลอยด์เป็นประจำแล้วฉีดยาเป็นปีแล้วก้อนก็ไม่ยุบใช่ไหมครับหรือว่าเราใช้เต็มที่และทายาทุกวันปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำเต็มที่แล้วทำ สองถึงสาม อย่างนี้แล้ว first line ไม่หายครับเขาก็จะขยับมาเป็น second line ครับ second line ในการรักษาคีลอยด์เช่นครับการฉายแสงครับเช่นการใช้เลเซอร์ช่วยครับเช่นการตัดก้อนออกครับการตัดก้อนนะครับถือเป็น second line นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนมีคีลอยด์มาหมอจะไม่แนะนำให้เริ่มจากการตัดคีลอยด์เลยนะครับเราต้องเริ่มจาก first line ก่อนถามว่าทำไมการตัดคีลอยด์ถึงเป็น second line ครับเป็นเพราะว่าคนที่จะเกิดคีลอยด์ส่วนมากเป็นพันธุกรรมครับมีโอกาสเกิดสูงครับดังนั้นเนี่ยเราลองคิดดูครับสมมติว่าเราไปเจาะหูรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆรูเดียวเรายังขึ้นเป็นคีลอยด์ก้อนใหญ่ดังนั้นถ้าเราไปตัดก้อนคีลอยด์ครับพอเราตัดเราเย็บเนี่ยมันกลายเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าเส้นตรงเนี่ยมันก็คือรูหลายๆรูถูกไหมครับการเย็บแผลก็คือเกิดรูหลายๆรูเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะขึ้นใหม่ครับมันจะขึ้นใหม่ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับดังนั้น excision หรือว่าการตัดก้อนคีลอยด์เราจึงเรียกเป็น second line ต้องไม่มีทางเลือกจริงๆครับเราถึงจะตัดและถ้าเราจะตัดก้อนนะครับเราต้องทำร่วมกับการฉีดยาหลังผ่าตัดทันทีด้วยอันนี้สำคัญเลยครับมีการวิจัยครับทางการแพทย์พบว่าถ้าเราเกิดคีลอยด์นะครับแล้วเราตัดก้อนเฉยๆแล้วเราไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะก้อนจะขึ้นกลับมาใหม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยบางคนกลับมาใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าถ้าเกิดเราตัดก้อนนะครับแล้วก็ฉีดยาร่วมด้วยโอกาสที่จะขึ้นมาใหม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกการตัดก้อนนะครับให้แนะนำว่าต้องรักษา first line ไม่หายก่อนและถ้าเราตัดก้อนคีลอยด์แล้วต้องตามด้วยการฉีดยาต่อทันทีนะครับอันนี้ถึงจะเป็นการรักษาที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง first line ทั้ง second line นะครับ สรุปนะครับวันนี้หมอก็ให้ความรู้เรื่องของการทำคีลอยด์นะครับว่า คีลอยด์เกิดจากอะไรนะครับปัจจัยเสี่ยงเป็นยังไงบ้างและถ้ามันเกิดปุ๊บเราจะรักษาอย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางการแพทย์นะครับถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามนะครับหรือว่าการเกิดแผลคีลอยด์เนี่ยเดี๋ยวหมอจะปะลิงก์เป็นเรื่องของข้อมูลการเกิดคีลอยด์การรักษาไว้ให้ข้างล่างด้วยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่มีเรื่องน่าสนใจนะครับหรือว่าจะมีข่าวอะไรแล้วอยากให้หมอให้ความรู้ที่ละเอียดอย่างนี้นะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับหรือมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาได้ทางทุกช่องทางของทางโรงพยาบาลบางมดนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์หรือว่า inbox มาที่เพจของหมอโดยตรงก็ได้นะครับครับสวัสดีครับ